ฮัลโหลมินาซัง ก็สำหรับคลิปนี้เรากลับมาอยู่กับเกม SYMPHOGEARXDUNLIMITED อีกแล้ว ก็คลิปนี้เรามาฉลองครบรอบ 4 ปีของเกมเกมนี้กัน ก็เกมนี้มาถึง 4 ปีกันแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็เกมก็ทำแจกตั๋วแจกอะไรมาเปิดฟรีละเรียบร้อยละ เราก็คลิปนี้มาขอสั้นๆ เพราะว่า มันไม่ค่อยจะว่าง ก็คลิปนี้สั้นๆ เปิดกาชาก็พอ
戦力の強化は重要。
เปิดกาชา4ปี เริ่มจากนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ แต่สีเงินมันน่าจะต้องสีทองถึงจะเห็น ได้อะไรมา ได้เพชรมา2ไปเดิน วิโอ้หมด30อันเลย 5โอ้นี่สีทอง หมด30อันเลย อันนี้กล่องทอง ได้เพชรมา10เม็ด แล้วอันนี้ก็จะมีตู้เป็นตู้ของ4ปี ก็จะเป็นในตัวของด้านในคิดในชุดใหม่ แล้วก็ซึบาสะ แต่ฮิบิกิรู้สึกว่าหายไปไหนเราไม่รู้ นี่คือเปิดแล้วการันตี5ดาว1ตัวแล้ว ใช่ มากดเลย โอเค ไม่มีเพลงขึ้น หู ลุงมหาศาลมาก
これは想定外の反応です。
แล้วหูได้5ดาว 5ดาวทุกอันเลย 5ดาวทุกอันแน่ๆ ใช่ 5ดาวทุกอัน หู4ปีของดีจริง จะได้การ์ดซับทั้งนั้นเลย หุ้ยฮิบิกิตัวนี้ เราได้การ์ดเสริมทั้งนั้น มา เริ่มจากแผ่นนี้ก่อน ว้าว
これは想定外の反応です。
การ์ดเนื้อไอ้พวกการ์ดมีเนื้อเรื่องนี่เราไปเล่นหาเพชรได้ อุ้ยช็อต อุ้ยช็อต อุ้ยมาจากอีกที่หนึ่งเฮ้ย อ๋อ นางตัวนี้ อุ้ย ค่าคอส75ด้วย แสดงว่าตัวดี พวกตัวประกอบ <laughs> ช็อตอุ้ยอุ้ยกระตุกเลย อ๋อเจ๊คนนี้แล้วตอนนั้นมาอีเวนต์เราก็ยังไม่สุด ของดีจริง แต่เราก็ยังไม่ได้หน้าตู้ มาใบสุดท้าย
想定外の反応です。
โอ้ ก็ตู้นี้การันตี5ดาว
新しい力ね。
การันตี5ดาวแน่นอนทั้งตู้โอเคจำไว้ แล้วก็มีตั๋วนี่5ดาวเปิดไปเลย2ใบ ฟึบมา2ใบนี้ก็5ดาวแน่นอน เอ๊ะ ตัวนี้อีกแล้ว มาอีกใบ สัญลักษณ์นี้มัน พวกเซตใหม่
これで戦略に幅。
แล้วก็มีอันนี้ฟรีอีกรอบ11ครั้ง มาปัดฝั่งนี้บ้าง ชมพูทองลุงโอเคได้5ดาว เริ่มจาก3ดาวก่อน หลุด4ดาวโอเค โอเค มา5ดาวใบแรกของตู้ การเนื้อเรื่อง มา ก็ไม่ได้ตัวละครด้วย พวกการ์ดอย่างนี้ก็ดีนะเอามาเสริมเก่งได้
どう使うかはお前。
เราก็มีอันนี้อีกตัวหนึ่ง ใบเดียวไปเลยเปิด
どう使うかは。
ตัวใหม่ไม่เคยได้ เรายังมีอีกตัวหนึ่ง <laughs> 4 ปีมารู้สึกคุ้มค่ามาก
反応パターンは。
เออการ์ดเสริม ซ้ำอีกแล้ว มีฮิบิกิตัวเนี้ยซ้ำฮิบิกิสีแดง ตัวอื่นก็ไม่ค่อยอะไรละตัวอื่นมันไม่ค่อยมีมันไม่ค่อยออก จ้าซะเหลือเกิน พวกตระกูลตัวที่ไม่ใช่พวกในนี่มัน
反応パターンは。
เอฟเฟกต์มันแตกต่างออกไปด้วยนะ โอ้ได้ชุดได้ เดี๋ยวมาอีกแล้ว เยอะนะ แล้วก็นี่รู้สึก มาตัวสุดท้าย
やったじゃないですか。当たりですよ。予測以上の数値です。
ซ้ำ ด้วยของเต็มแล้วด้วยนะ เปิด5ดาวจนเต็ม แพ็กพวกตัว4ปี ดีหรือเปล่า เราไม่รู้ แต่แบบว่า4ปีทั้งทีก็เปิดให้มันตามอีเวนต์4ปีหน่อยแล้วกัน ตู้นี้เลย ใช่ใส่200ไปเลย ใส่ไปเลย โอ้ไม่นะ มันมีอีกเพลงหนึ่งด้วยอีกเพลงที่เป็นใช้ ตอนที่ใช้ท่าดาบอ่ะ อันนี้เราน่าจะได้หน้าตู้แน่นอนจากเพลงนี้ 100% ใช่ไหมใช่ใช่ไหมคือ5ดาวนี่คือเราได้หน้าตู้ใช่ไหม4ดาว4ดาวโอเคมา5ดาว สัญลักษณ์นี้อ๋อ ใช่ได้หน้าตู้วู้แล้วตัวนี้ด้วยนะตัวค่าคอร์ส75
きっとあなたの力になる。
อยู่ในช่องของหมดเลย <laughs> ช่องเต็ม แย่ละ อันนี้คืออะไร มาเราเปิดอีก200ปัดขวาไป โอเคครั้งนี้ไม่มีเพลง ไม่น่าได้หน้าตู้ หรือเปล่า อ๋อเราได้ลุงมา2ใบ อ้าวได้5ดาวหลุดมาอันนึง ที่เหลือนี่ก็4ดาว โอ้อันนี้ก็5ดาวหลุด มาเราจะเริ่มจากใบข้างก่อน โอเคได้ตัวหลุด มา นี่ได้กราฟเสริม ใช่เรียบร้อย
新たな力だ。
โอเคเรียบร้อย หมดเพชรเราเหลือ1 2 3แล้ว แล้วก็ มีตู้ไหนน่าสนใจอีกไหม เปิดน้อยแต่ถามว่าออกไหม หน้าเขาหน้าเปิดไหมสำหรับพวกนี้เปิดน้อย เราอยากได้พวกนี้มากกว่านี่ มา ปัดฝั่งนี้กว่าฝั่งนี้ดวงดีกว่าเยอะเลย โห อันเดียว โห เราไม่หลุด5ดาวเพิ่มให้เราเลยเหรอ ว่าแต่เปิด4ปีมาก็คุ้มนะได้เยอะมาก โอ้โห เกิน
なかなかの結果だな。
หมดแล้วกับ4ปี เยี่ยม แต่มีอีเวนต์4ปีมาด้วย เรายังไม่ได้เข้าไปอะไรเลย
僕は偉くないんです。
อัพของก่อนอัพของก่อน ไม่มีของ เอ้ย นี่ไง หย่อน 6ดาวไป เวลขึ้นยากมาก6ดาว เพราะของเหลือก็ค่อยทำ โอเค เรารับจากของที่เรามาอยู่นี่ได้แล้ว เอ๊ะ ไม่ เราจะต้องกดตรงนี้ มีอันนี้มาใหม่ อันนี้ใหม่ นี่ใหม่ นี่ใหม่ แล้วก็ยังมีรับไม่ได้อีก2ใบ โอเค
戦力には数えられないけど、
ตัว 4 ปีเก่งหรือเปล่าไม่รู้
みんなが全力を出せるよう裏方で支えるのが私。
ตัว4ปีอยู่ไหนละ ตัวนี้ อ๋อ เป็นธาตุพิเศษด้วยนี่ โอ้ ธาตุพิเศษก็อย่างนี้ก็เล่นได้ดิ ก็เล่นง่ายขึ้น
いい感じだ。
さすがだな。この調子で頼むぞ。
เดี๋ยวค่อยมาทำ เดี๋ยวเราค่อยมาทำนางที่หลัง นี่ดีกว่า คนนี้ ผู3ตัวเลยอะ
ミッションクリアだ。
มาปลดอันนี้ไหมแล้วไหนอีก ไหนจะดูดีอีก ปลดไปอีก
さすがだな。この調子で頼むぞ。
ปลดให้หมด ได้ซ้ำมาแล้วก็ปลดให้หมด เรียบร้อย
ミッションクリアだ。
เรียบร้อย เราปลดเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ก็ประมาณนี้ละกันกับการเปิดกาชา4ปีของเกม Symphogear ก็เพิ่งมาสดๆร้อนๆไม่นานนี้เลย ก็ได้ทำการมาเล่นกับการเปิดกาชาไปแล้ว ก็เดี๋ยวถ้าอีเวนต์อะไรค่อยว่ากันที่หลัง ตัวละครก็ว่ากันที่หลัง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ